สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หมิวชวนทำกินจะมาชวนเพื่อนๆมาทานแกงส้มปลานิลกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ชามใหญ่ๆเลยนะคะ มาทานด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ มีไข่ดาวหนึ่งฟองนะคะ มีจับฉ่าย ที่ทำวันก่อนนะคะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ ก่อนทานนะคะ ทานยาก่อน น้ำมันตับปลานะคะ เห็ดหลินจือค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะเพื่อนๆ เช้านี้เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ <laughs> เพื่อนมาทานกันเลยค่ะ แกงส้มต้องคู่กับไข่ดาวนะคะ วันนี้ทอดไข่ดาวแบบธรรมดาธรรมดานะ เพราะว่าไม่อยากใส่น้ำมันเยอะค่ะ เนี่ยค่ะปลานิลนะคะ ทำแกงส้มเราต้องเอาปลามาทอดก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วปลาจะออกมามีรสชาติ และไม่เปื่อยด้วยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะมาทานด้วยกันเลย ชิมก่อน อร่อยมากๆค่ะ แกงส้ม ค้างหนึ่งคืน อร่อยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยนะคะ คำใหญ่ๆ อืม ปลาอร่อยมากเลยค่ะ
ทำไปฝนตกไปเพลินดีด้วย อืมอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แซ่บ
อร่อยจริงๆเลย เผ็ดเผ็ด เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน ตอนทำแกงส้มอะค่ะ เพื่อนๆ เอาเครื่องลงไปนะคะ ใส่ลงใส่ในหม้อ แล้วก็เติมน้ำ นะคะ แล้วก็ต้มให้เดือด แล้วก็ปรุงรสก่อนนะคะ ปรุงรสเข้มๆเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องใส่ผักลงไปใช่ไหมคะ เครื่องเคียง เดี๋ยวมันก็จืดลงไปเอง อืม กับฉ่ายก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลย ยิ่งต้มก็ยิ่งอร่อย เนี่ยค่ะ ต้องอย่างนี้เลยถึงจะอร่อยนะคะเพื่อนๆ ว่าตอนเช้าจะทำข้าวต้มก็ไม่ได้ทำ พอดีทางบ้านบอกอยากจะกินแกงส้มก็เลยต้องทำแกงส้ม ตื่นมาทำตอนประมาณตีห้า ตื่นเหมือนคนทำงานปกติเลยนะคะเพื่อนๆ ปลาเลยค่ะ ชิ้นใหญ่ๆเลย ทุกทีทำจะใส่ปลาช่อนนะคะ เมื่อเช้านี้ไป เมื่อวานนี้ไปซื้อปลาตอนช่วง บ่ายๆเย็นๆ ปลาช่อนหมด ปลานิลนะคะเวลาที่เราซื้อมาแล้วเราล้าง เราต้องล้างให้เกลี้ยงนะคะ เลือดเราต้องล้างออกให้หมด แล้วก็ใช้เกลือล้างหลายๆรอบ แล้วมันจะไม่เหม็นคาวเลยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆมาเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้ จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมิวด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ